ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เช็คดวง สิบสอง ราศีของชาวราศีกุมภ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปดูกันค่ะว่า หมอไก่จะทำนายดวงของชาวราศีกุมภ์ไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวราศีกุมภ์ ด้านการเงิน วาสนาทางด้านการเงินมาเยือน มีโอกาสได้เงินก้อนในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เรื่องของความรัก คนมีคู่ ไม่ว่าจะนานกี่ปี รักนี้ก็ยังทนทาน ไม่เปลี่ยนตามฤดูกาลแน่นอน คนโสด มีโอกาสได้พบรักต่างวัย แต่เรื่องอายุไม่ได้มีผลกับความรักค่ะ การงาน เตรียมตัวเฉิดฉาย เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นปีของคุณอย่างแท้จริง คุณจะกลายเป็นม้ามืด ที่จะประสบความสำเร็จก่อนใครเพื่อนค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง ขอแนะนำให้คุณทำบุญช่วยเหลือ แก่คนเจ็บป่วย เพื่อเสริมดวงให้กับตัวคุณเองค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ